ฮ่าฮ่าแน่จริงก็ตามมาสิ
นี่แกจะหนีไปทางไหนวะเนี่ย ฮะนั่นมันใคร
ว่าไงไททันทีวีแมน
เฮ้ยแก ลำแสงพิฆาตดวงตา
เฮ้ยลำโพงสวยดีนี่ขอนะข้างหนึ่งอันนี้แถมให้ข้างหนึ่งซื้อหนึ่งแสนหนึ่งโปรสวย
อะไรของแกเนี่ย แล้วใครสนใจโปงแกกัน
ว่าโปรส
เรา
จังหวะนี้แหละ
ว้า
อุ้ยโอ้ยแกไอ้จีแมนมันนี่ย
จะเอ๋อยู่ตรงนี้ตั้งหาก
ไอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้ไททันสปีกเกอร์โอ้ย
รอฉันด้วยสิลงมาเลย
โอ้ยวางหนีก่อนละกัน
บ้าชิบมันหนีได้
คิดว่าฉันมองไม่เห็นอย่างนั้นเหรอ
เก็บซากก่อน